เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ แทนไท ไทดอลมิวสิกปล่อยซิงเกิลใหม่ตัวตึงคนเหงา สดใสคาวาอี้คาวาใจ แถมยังได้เน็ตไอดอลคนดังน้องเต้าหู้ หรือสาวออโรรามาเล่นเป็นนางเอก MV ซิงเกิลนี้อีกด้วยค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดของแทนนะครับผมมีชื่อเพลงว่าตัวตึงคนเหงานะครับผมซึ่งสามารถติดตามชม MV นะครับผมรวมถึงเวอร์ชัน sync ได้ตอนนี้แล้วนะครับที่ช่อง ไทดอลมิวสิค ครับผมตัวตึงคนเหงานะครับผมหมายถึงคนที่เหงามากๆเหงาสุดๆนะตัวเพลงเนี่ยมี2 mood นะครับผมตอนแรก เหงาเหงานะฮะตอนที่2นะเหมือนเรามาเจอกับคนที่เราชอบนะคนที่ทำให้เราโลกเรากลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่งครับผมเพลงนี้แทนเป็นพระเอก MV เองครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่ออโรร่านะครับผมหรือว่าที่คนไทยเนี่ยจะรู้จักพี่เขาในนาม TikToker ชื่อดังที่ดังมาจากตอนที่พี่เขาไปซื้อเต้าหู้จะเรียกพี่เขาว่าพี่เต้าหู้นะครับผม
เขินไหมเราต้องแบบเป็นคู่รักเขาในนั้นอ่ะ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมก็เขินอยู่ฮะพี่เขาน่ารักมากครับผมทำงานเก่งมากครับผมแล้วก็ เป็นคนที่มีความพยายามมากสุดยอดมากๆครับเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของภาษาใช่ไหมแต่ว่าพี่เขาก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ก็สนุกมากครับแล้วก็พี่เขาเก่งมากน่ารักมากครับทางด้านเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากเพลงเก่าๆมากครับผมแต่ว่าทางดนตรีแล้วก็สไตล์การร้องเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เพราะว่าปกติเราจะร้องลูกทุ่งอินดี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเป็นลูกทุ่งร็อกจนมาวันเนี้ยตอนเนี้ยก็เป็นผสม R&B เข้าไปด้วยครับผมจริงๆหลายๆเพลงที่ผ่านมาเนี่ย ก็มี แรปเข้ามาผสมด้วยนิดๆหน่อยๆแต่เพลงนี้เนี่ยอันนี้ก็ชัดเลย
อืม
แล้วก็เราก็ไม่เคยอัด ท่อนแบบนี้
อืม
เยอะสักเท่าไหร่ก็เลยอาจจะท้าทายในห้องอัดนิดนึงเพลงนี้มี challenge มีท่าเต้นด้วยครับเป็นท่าเต้นใน TikTok ครับผมก็สามารถที่จะ search ใน TikTok ได้เลยครับผมเป็นชื่อเพลงของแทนตัวตึงคนเหงาเนาะซึ่งก็จะเป็นท่าเต้นของเพลงนี้ท่อนฮุกครับผมใครที่เข้าไปเต้นแล้วก็อย่าลืมใส่ #ตัวตึงคนเหงาด้วยครับฝากติดตามผลงานเพลงของแทนนะครับเพลงล่าสุดตัวตึงคนเหงานะครับผมได้ที่ช่อง YouTube Tidal Music เลยนะครับผมรวมถึงผลงานอื่นๆของแทนไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลของแทนเองในอนาคตแล้วก็เพลง cover นะครับผมได้ที่ช่องแทนไท ไทดอลมิวสิค Official เลยนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะและสำหรับใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของแทนนะครับก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook แทนไท ไทดอลมิวสิค เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
น่ารักสดใสเอาเป็นว่าพี่ๆ FC อย่าลืมเข้าไปทำ challenge และตามเข้าไปปั่นวิวซิงเกิลนี้กันทุกๆช่องทางนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย